เนี่ยวันนี้ผมจะมา เตรียมบ่อเลี้ยงหอยปัง สำหรับคนที่สอบถามหรืออยากเลี้ยง ก็แรกเลยก็ต้องเตรียมบ่อ เอาน้ำแช่บ่อปูน อันนี้หอยเชอรี่ ตูดจะไม่เหมือนกัน ตูดจะแหลม แหลมน้อยมีแค่3ขด 1 2 3
ห้อยถุลีไง
อันนี้หอยปัง ขดใหญ่ๆความแตกต่างกันไม่เหมือนกันแม่ เอาชัดเลย
อาหารอะไรของมันนะ
ตูดไม่เหมือนกันนะ <coughs> อันนี้ขดมีขดใหญ่ นี่อันนี้หอยปัง
เห็นไหมอาหารไส้นู้นแหละ
อันนี้หอยเชอรี่
ทำอยู่ลองปูไงจะปูก็ตาย
เดี๋ยวเอาดินใส่ครึ่งหนึ่งแม่เดี๋ยวจะพอ
ดินไม่ได้อ่ะ
เอาดินหลังบ้านนี่แหละ
อันนี้ก้อนมาวางใส่ไปก้อนทั้งก้อนก็พอมั้ง
มา ทำเป็นใจครึ่งเลยเดี๋ยวเอาดินใส่ครึ่งหนึ่งดินใส่ครึ่งหนึ่งฝั่งอีกครึ่งหนึ่งไว้น้ำ เพื่อให้หอยขึ้นมา เพื่อให้หอยขึ้นมาไข่ นะ อันนี้ผมเตรียมบ่อแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก็ไข่ตำไข่ตำปากลอง
มา โอ้ เราใส่ดินไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ไม่ใส่น้ำ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เติมน้ำแล้วแล้วก็เอาปองดอกจอกใส่ พื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้หอยขึ้นมาไข่ แล้วก็ต้องทำระบบน้ำทิ้งให้มันเอียงนิดนึง ให้พื้นที่รองมันเอียงมาด้านหน้า แล้วก็ขุดร่องน้ำเพื่อเวลาไปปล่อยน้ำทิ้งถ่ายน้ำทิ้ง อันนี้ผมได้เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะเติมน้ำมาครึ่งหนึ่ง ประมาณสัก นี่ ข้อฝ่ามือ เราจะเอาวางหอยเอาหอยวางไว้บนบก ไอ้ตัวไหนรอดเดี๋ยวมันก็จะคลานลงมาเอง
ไม่รู้ไม่รู้เลยผมไม่รู้
ไก่อ่อนโบเผย ปูไก่ค่ะเยอะแยะเลย มาไปไป
ลองหนึ่งก็ หนึ่งลองอันนี้ลองประมาณเมตรหนึ่ง ก็จะใส่ได้อยู่ประมาณสักพ่อแม่พันธุ์สัก50 ตัวพอ ไม่ให้เขาแออัดจนเกินไป เดี๋ยวผมจะไปเอาผักมาใส่ผักป่องหรือดอกจอกผักบุ้ง เพื่อเป็นอาหารหอยด้วยและประหยัดค่าอาหาร อาหารเขากินง่ายใบตำลึงก็กินใบเผือก ผักกวางตุ้งเศษผักก็กิน หรือจะให้หัวอาหาร ปลาดุกเล็ก เสริมไปก็ได้
วางก็มีเจ็ดวางแค่อะไรมีเจ็ด ที่บ้านจะไข่ตลอด
อาทิตย์ละครั้งพอหัวอาหารปลาดุก ต้องให้เยอะมาก
อ๋อเฮียไข่เฉยเลยจ้า โอ้ ครบ
ฮะ
ไข่เยอะทีนี้ เนี่ยเข้ามาไข่ร่นเฉยเลยเฮีย
นี่นะประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาผักมาใส่ในน้ำแล้วก็ใส่บนบกนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมไปหาผักก่อน ครับได้มาแล้วผัก ที่มาใส่ นี่เลยผักบุ้ง ดอกจอก แหน แล้วก็อันนี้เลยผักป่องผักป่องดีมากหอย พวกหอยหรือปูจะชอบกินนี่เลยรากมันจะมีสารอาหารดีก่อนเราเอาไปใส่ลงบ่อ เราก็ต้องทำความสะอาด ล้างน้ำเปล่า ก่อนรอบนึง แล้วก็ แช่ด่างทับทิม ด่างทับทิมนี่หาซื้อใน Shopee ได้ทั่วไปนะก็ไม่กี่บาทร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด ผมสั่งมาผมก็สั่งใน Shopee มาใส่แค่ครึ่งช้อนพอเพราะกะละมังเราเล็กล้างสะอาดแล้วก็แช่ไว้1คืน แช่ไว้1คืนพรุ่งนี้เราก็เอาใส่ลงบ่อได้เลย ก็เป็นอันว่าเสร็จ ในการเตรียมบ่อเพาะ รอบนี้ ถ้าหากมีความคืบหน้าไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกที จะมาลงคลิปให้รับทราบกันอีกที ผิดถูกไงก็ต้องลองดูครับ ใคร มีความรู้ดีกว่านี้ก็ แสดงความคิดเห็นลงมาใต้คลิปได้เลยครับ ครับฝากติดตามด้วยครับ